ไหนนี่ก็
เดี๋ยวค่ะ
5 กิโล ซึ่งก็มีนุ่นซอยใกล้วังน้ำค้างอยู่ขวามือ อันมันกี่ร้อยโลแล้วฮะ
ค่ะ ตอนเข้าเนี่ยมาเอาที่ประมาณนี้นะ 300 โลประมาณนี้
300 โลประมาณ 15
หวานเชียบ
หวานไหม
สุดยอดมาก
มันจะเป็นไง โอ้นี่ โอ้ย เรื่องมันเนี่ยต้มต่อกินเลย
หวานเจี๊ยบเลย
ที่ว่าเห็นที่ในลาดมันคนเลยใกล้กันนะ เจียว เจียวพุดเลยนี่
เจียว ไม่ได้กินเปลือง
เจียวปะเนี่ย
ครับ
ช่วงนี้ก็ประมาณอีกประมาณ 1 เดือนก็จะหมด แต่ว่าช่วงนี้เราต้องเก็บเป็นระยะไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง เพราะว่าบางครั้งก็ฝนจะตก ตกหนักเราก็หยุดเก็บ ไม่งั้นจะมีปัญหาในเรื่องรสชาติ มันจะมีรสหวานอมเปรี้ยว แต่ว่าจะมีเตะจืดแถมมานิดนึง ต้องรอให้ฝนหยุดประมาณ 5 วันเราจึงจะเก็บต่อ แต่ว่าผลผลิตช่วงนี้ก็อีกประมาณ 1 เดือนก็จะหมด ชุดนี้ก็จะหมดแล้ว แต่ชุดใหญ่ชุดในฤดู ก็จะออกประมาณเดือนธันวาจนถึงหน้าปีใหม่ แล้วก็มกรา กุมภา ช่วงตรุษจีน ชุดในฤดูก็มีประมาณสักประมาณไม่เกิน 30,000 กิโล แต่ส้มชุดนี้ก็จะมีปริมาณไม่มากครับ ไม่มาก
วันละประมาณกี่กิโลได้คะ
วันละประมาณไม่เกิน 800 กิโลครับ ไม่เกิน 800 กิโล
ราคาขายกิโล
ราคาขายช่วงนี้ก็ไม่มีขึ้นราคา ราคาคงเดิมครับ
ผลตอบรับที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
ก็ลูกค้าบอกว่าดีครับ รสชาติก็อร่อยเหมือนเดิม ไม่ได้เพี้ยนไปจากปกตินะครับ